Flashpoint เหตุการณ์ที่ทำให้แบทแมนได้เจอกับพ่อของเขาอีกครั้ง ใน comic แบทแมนได้ร่วมผจญภัยกับ the flash ผ่านกระแสเวลาโดยใช้ลู่วิ่ง Speed Force มันได้เกิดเสียขึ้นมากลางทางทำให้พวกเขาหลงไปยังไทม์ไลน์ของ Flashpoint ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ the flash สร้างขึ้นมา เหตุการณ์ที่บรูซเวนตายและพ่อของเขาโทมัสเวนกลายเป็นแบทแมนในถ้ำค้างคาวที่ไม่คุ้นเคย แบทแมนรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาหันไปมองรอบๆ ก่อนจะเห็นแบ็กแมนอีกคนที่กำลังมองเขาอยู่ เมื่อเห็นโทมัส แบร์รี่ก็รู้ได้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจึงหาทางซ่อมลู่วิ่ง ก่อนที่ช่วงเวลานี้จะถูกลบ บรูซได้บอกกับโทมัสว่าตัวเขามีลูกชาย ตอนนี้โทมัสกลายเป็นคุณปู่แล้ว และบอกให้โทมัสมากับพวกเขา โทมัสปฏิเสธ พร้อมกับผลักบรูซไปยังแบร์รี่ บรูซได้ทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาขอร้องอ้อนวอนให้แบร์รี่พาพ่อของเขาไปด้วย โทมัสบอกบรูซให้เลิกเป็นแบ็กแมนซะ ขอให้บรูซมีความสุข และจงเป็นพ่อที่ดี พ่อที่เขาไม่มีโอกาสจะได้เป็น เสียงตะโกนของบรูซได้ดังขึ้น ก่อนที่ the flash จะพาเขาไปจากไทม์ไลน์นี้ โทมัสได้รำลึกถึงความทรงจำเก่าๆของบรูซก่อนจะสวมหน้ากากแบ็กแมน แล้ววิ่งเข้าไปในไทม์ไลน์ที่กำลังจะหายไป